แท็กซี่ครับพี่พี่แท็กซี่โซจูก็คือเหล้านั่นแหละ
ครับ ถูกต้อง
ยิ่งมาเจอกับเครื่องดื่มผสมกัญชา
โอ้โฮ
สองขนานคู่กันอะ
อารมณ์ดีด้วย มึนด้วย
เนี่ยแท็กซี่เขียวเหลืองคันนี้เนี่ยคุณผู้ชมปรากฏว่าขับสายไปสายมาสายไปสายมาแล้วตอนที่ตำรวจเรียกตรวจเอารถเนี่ยพุ่งชนรถมอเตอร์ไซค์ของตำรวจด้วยครับ
มีอะไรพี่
อ่าลงมาเคลียร์แล้ว
ก็เคลียร์แล้ว
คือมีตำรวจเนี่ยเขาเรียกตรวจก่อน
ครับ
แล้วก็เหมือนกับผลักกันไปผลักกันมาแล้วก็มีตำรวจอีกนายหนึ่งเขาผ่านจุดนั้นมาพอดีอ่ะเป็นกำลังเสริม
มีอะไรพี่ อ่ะ เขาถาม
อ่าเพราะว่าดูแล้วเนี่ยอาจจะมีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นตรงนี้เป็นป้ายรถเมล์นะครับหน้ามหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติอยู่ตรงนี้เองบางพลีสมุทรปราการนี่คุณผู้ชม
ครับ
และแท็กซี่สีเขียวเหลืองคันนี้ลงมาโวยวายโวยวายโวยวายชื่อว่าคุณเจริญศักดิ์ ตอนที่ลงมาอ่ะถ้าเกิดมองเห็นนะมองให้เห็นคุณผู้ชมในหน้าจอใกล้ๆดูซิว่าพี่แท็กซี่คันนี้ตาเยิ้มมั้ยป่ะ
ครับ เหรอ
เดินเซหรือว่าเดินตรง
ครับ
เพราะว่าคนในเหตุการณ์เล่าว่าพี่เขาดูแบบ จะบอกว่าเมาเหรอคือ
นี่ไง อ่ะ คุณผู้ชมดู
ดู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 สติไม่ค่อยมีอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูงงๆอ่ะ
อ่า อ่า อ่าเดินเซเซนิดหน่อย
ประมาณนั้นเหมือนเมาอะไรมาสักอย่างนึงอ่ะ
ขอดูตาหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะดูท่า
เออ
อ่า
อ่า
เออเออเออเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม
อ่า ก็เยอะๆเหมือนกันนะ
อ่ะทีนี้เราเห็นแต่เห็นแต่คนขับใช่ไหม
ใช่
ขอเปิดรถหน่อยได้ไหม
อ่า
เปิดรถดูว่าข้างในมีอะไรบ้างดูซิ
อ่า หลักฐานโอ้โห
สิ่งที่ผมเจอ
พี่ครับ
ขวดเขียวคือโซจู
ครับ
โซจูจ้าคุณผู้ชมครับเครื่องดื่มเกาหลีนะ
ครับ
และนอกจากนี้แล้วมีอุปกรณ์มันเป็นขวดน้ำอีกขวดหนึ่งอ่ะ
ครับ
เหมือนกับใช้ในการเสพ กัญชาด้วยอ่ะแต่ว่าอันเนี้ย
อ๋อ อ่ะ คุณผู้ชม อ่ะ พูดภาษาชาวบ้านเขาทำเป็นบ้องไว้เลย
อ่ะแต่แต่อย่างนี้นะโซจูอาจจะเป็นขวดเปล่าใส่น้ำเปล่าหรือเปล่า
อ่า เราก็ไม่รู้ถูกไหม
เราก็ไม่รู้ไง
แต่ว่า
เออ
แต่ว่าคุณผู้ชมใครจะเอาโซจูใส่น้ำเปล่ามา
อ่ะก็ไม่รู้ขวดสวยดีสีเขียว
อ๋อ อ่า เป็นได้
ถูกไหมอ่ะทีนี้อ่ะเจอของอะไรทั้งหลายแหล่แล้วคุณผู้ชมครับทีนี้ก็ไปถามหาเจ้าตัวหน่อยถามพี่คนขับหน่อย
ครับ
พี่เขาก็เนี่ยยืนอย่างเงี้ยไม่ให้จับเนื้อจับตัวนะอย่ามาจับนะ
ครับ
และที่สำคัญพี่เขายืนยันผมไม่ได้เมาไม่งั้นคุณก็เป่าแอลกอฮอล์ผมสิ
ไม่มี ตรวจรถแล้ว อย่าลืมตรวจคนว่ามีแอลกอฮอล์หรือเปล่าเดินศักดิ์บุญช่วย
ดื่มมาเปล่าได้ดื่มมาไหมครับ
ไม่ดื่ม
ไม่ดื่มแล้วขวดเหล้าเนี่ยนะ
กินแต่โซจูโซจูไงมันเป็นเหล้า
อ๋อ
เป่าดิเอาเครื่องเป่ามาเป่าดิเอาเครื่องเป่ามาเป่าอ่ะเอาเครื่องเป่ามาเป่าเร็ว
แล้วแล้วไอไอไอ อย่ามาเก่งอย่าอย่าอย่ามาเก่งอย่ามาเก่ง
เร็ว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  ไม่ได้เบ่งนะ เอาเครื่องเนี่ยแหละ
อ่ะ โซจูมันเป็นเหล้าเหรอ
โซจูก็เป็นเหล้าเหรอพี่
อ่ะเป่าแอลกอฮอล์สิ
เออ
อ่ะเป่าไหมลองเป่าไหม
เอาลองเป่าไหม
อ่ะเป่าให้หน่อยสิปื๊ดหนึ่งนะ
เออ
ปืด ปืด
ขึ้นมาเท่าไหร่
อยากรู้ไหมว่าขึ้นมาเท่าไหร่
โอ้โห
<laughs>
เป็นยังไงพี่
อุ้ย
หนึ่งร้อยแปดสิบสี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ผมเมื่อกี้ผมเพิ่งบอกเองว่าเอาน้ำเปล่าเติมเข้าไปในขวดโซจู
ก็บอกแล้วไงแหมคุณ
ปกติมันให้ห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
อันนี้พี่แกเป่ามาหนึ่งร้อยแปดสิบสี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์สูงปรี๊ดเลยครับคุณผู้ชมก็ต้องคุมตัวไปดำเนินคดีไอตอนคุมตัวจังหวะนี้ร้องขอความช่วยเหลือจากแม่ค้าบอกช่วยด้วยผมโดนตำรวจแกล้ง
ครับ
ไม่มีความกระจ่าง ปริมาณแอลกอฮอล์ ให้แม่ค้ามาดูความกระจ่าง ไม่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 แม่ค้ามาช่วยผมด้วย ไม่มีความกระจ่าง พี่ขอเป่าใหม่อีกทีนึงไปเขาที่พักไปที่โรงพัก
ไหวไหมอะคุณหนุ่ม
ไม่น่าจะไหวเท่าไหร่เพราะดูสายตาพี่พี่อย่าว่าผมนะพี่ก็ดูเยิ้มๆมาก่อนนะแล้วตาแดงๆแล้วอ่ะ
อันนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับพี่
ไม่หรอกเพราะว่าพี่พี่ทำอะไรพี่ขับแท็กซี่
ใช่
แล้วเดี๋ยวพี่ขับแท็กซี่พี่ไปรับคนอื่นที่เป็นผู้โดยสารแล้วถ้ามันเกิดอุบัติเหตุอันนี้เราเป็นห่วงเราหวังดีนะ
เออ เราเป็นห่วงทุกคนเลยนะ
เราเป็นห่วงทุกคนนะฮะเราหวังดีครับ
ครับ
ละครดีวาไรตี้เด็ด ดูฟรีผ่านแอป oneD หรือดูผ่านเว็บไซต์ วันดี ดอท เน็ต โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store